Right place, right time. He just cannot stop scoring at the moment. Kulusevski.
สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งโปรแกรมฟุตบอลยังคึกคัก มีทางเลือกให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันพอสมควรนะครับ และบทวิเคราะห์วันนี้เราไปกันที่รวมทั้งหมด สี่ คู่ในฟุตบอลสี่ลีกได้แก่ ลาลีกา สเปน ซาอุดิโปลีก ลีกาโป อาร์เจนตินา และพรีเมราลีกาโปรตุเกสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางฝากติดตามช่องเตะจุดโทษและราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เอาไว้ด้วยนะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ไลน์ แอท เอ็ม สี่ สาม สาม
สวัสดีครับ คู่แรกเราไปกันที่ลาลีกาสเปนนะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง สอง ทีมครึ่งล่างของตาราง มายอร์ก้าเปิดบ้านพบเซบีย่ามายอร์ก้ายามนี้ฟอร์มการเล่นตกลงเยอะมากจนหล่นไปอยู่ในโซนแดงตกชั้น ซึ่งปัญหาก็คือเกมรับที่เคยเหนียวแน่น ตอนนี้กลายเป็นรั่วเสียประตูง่ายนะครับ และแนวรุกยังหวังพึ่งค่อนข้างลำบากนะครับ เจอกับทางเซบีย่านะครับ ซึ่งฟอร์มดีขึ้นเก็บมา สี่ แต้มจาก สอง นัดหลังสุด มีความมั่นใจพอสมควรนะครับ และตั้งแต่ที่กุนซือมาติอัส อัลเมดาปรับใช้แท็กติก สาม ห้า สอง ถือว่ามีความตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น เกมรับเหนียวแน่นและแนวรุกคู่กองหน้าอย่างอีซักโรเมโรกับเชอดัมเล่นกันเข้าขาจังหวะการเข้าทำหวังผลได้นะครับ ชั่วโมงนี้ดูแล้วทันกันเป็นบอลสามหน้านะครับ เพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นคมบางๆเชียร์สองหน้าของทางเซบีย่านะครับ เชื่อว่าจะบุกมายื้อยันเอาหนึ่งแต้มกลับออกไปได้เชียร์เซบีย่านะครับในคู่นี้ คู่ที่สองเราไปกันที่ฟุตบอลซาอุดิโปลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ เป็นเกมระหว่างทางอัลโอ๊กดูดเปิดบ้านพบนีออมเอสซี อัลโอ๊กดูดตอนนี้ฟอร์มแย่จัดนะครับ ไม่ชนะ สี่ นัดรวดเกมรุกก็ห่วยเกมรับก็แย่หล่นไปอยู่ท้ายตาราง วันนี้เจอกับทางนีออมเอสซีทีมน้องใหม่ที่ มีศักยภาพฐานะทางการเงินที่ยอดเยี่ยมนะครับและฟอร์มการเล่นก็ถือว่าดูดีขึ้นยิ่งล่าสุดชนะสวยหรูมาทำให้ความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับนอกจากแท็กติกการทำทีมของกุนซือดังคริสตอฟกันติเย่ที่ค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วเรื่องของขุมกำลังก็มีทีเด็ดจากอเรซองรากาเซตอับดูรายดูกูเร่และซาอิดเบลามาเป็นทีเด็ดยิ่งมาเยือนพื้นที่การเล่นเปิดเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ดูแล้วเข้าทางนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้บทกันไปแล้วโจทย์โป้งเดียวเฮเชียร์ทางนีออมเอสซีนะครับมองว่าน่าเชียร์ต่อเนื่องจะสามารถบุกมาเอาชนะเก็บสามแต้มกลับออกไปได้เชียร์นีออมเอสซีนะครับในคู่นี้คู่ที่สามเราไปกันที่ฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกสนะครับเป็นเกมระหว่างคาซ่าเปียเปิดบ้านพบปอร์โต้ ศักยภาพฟอร์มการเล่นอันดับบนตารางทางเจ้าถิ่นเป็นรองบานเบิร์นะครับแต่อย่างน้อยพวกเขาได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ความสดที่พักมาเต็มที่มากกว่าเจอกับทางจ่าฝูงปอร์โต้ซึ่งแน่นอนว่าเหนือกว่าบานเบิร์นะครับแต่ปัญหาก็คือพวกเขาเพิ่งผ่านเกมยุโรปใช้พลังงานไปเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับยิ่งช่วงหลังถ้าไปดูผลงานเกมลีกยามเล่นนอกบ้านปอร์โต้มักจะเล่นแบบรัดกุม play safe เน้นผลลัพธ์มากกว่านะครับยิ่งผ่านเกมยุโรปมาแบบนี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้จำเป็นต้องเอาชนะขาดคู่นี้กัดฟันเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าคาซาเปียจะสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดคารังเชียร์คาซาเปียนะครับและปิดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอลรีกาโปอาร์เจนตินานะครับเป็นเกมระหว่างตีเกเปิดบ้านพบราซิ่งคลับชื่อชั้นของตีเกอาจจะเป็นรองนะครับแต่พวกเขาเปิดฉากได้ดีนะครับเกมรับเหนียวแน่นสองนัดที่ผ่านมาเก็บสี่แต้มความมั่นใจเต็มเปี่ยมวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับทางราซิ่งคลับซึ่งยังดูเอาแน่เอานอนความฟิตขาดความลงตัวนะครับและปัญหาก็คือเกมรับยังไลฟ์มาโกสโรโฮอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บาดเจ็บตรงนี้ครับเห็นชัดว่าเกมรับมีจุดอ่อนข้อผิดพลาดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ราซิ่งคลับจำเป็นต้องบุกมาเอาชนะเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าตีเกยังดีต่อเนื่องแล้วก็ไม่น่าแพ้คารังเป็นอย่างน้อยเชียร์ตีเกนะครับวันนี้ครับทั้งหมดสี่คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลสี่ลีกที่แนะนำประจำวันจันทร์นี้นะครับเชียร์เซบีย่าเชียร์คาซาเปียเชียร์นีออมเอสซีและปิดท้ายเชียร์ตีเก ทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ